วันนี้อ้วนก็เลยจะมาแชร์เรื่องของ creative skill นะครับผมเรื่องของ ผมถอดฟังก์ชันออกมาเลยคือทักษะการสร้างสรรค์ใหม่ว่าเราจะมาสร้างสรรค์ยังไงในยุคดิจิทัลนะครับ ทำไมเราต้องโฟกัสเรื่องของคอนเทนต์ อันนี้อาจจะตัวเล็กหน่อย เพราะว่าคอนเทนต์ทุกวันนี้ครับถ้าคอนเทนต์ที่ ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำผลิตแล้วก็มาดูกันสนุกสนานได้รายได้ไป แต่มันคือซอฟต์พาวเวอร์นะครับ อันนี้ในมุมมองผมนะ มัน นำขายมันส่งขายได้ทั่วโลกเลยนะครับ ทีนี้กลับไปที่ว่า factor ของทีวีที่มัน successful ได้ยังไง อันเนี้ย อ้วนถอดมาจากประสบการณ์ตัวเองนะครับ กับการได้ไปเรียน อ้วนเรียนปริญญาโทด้วย จบแล้วนะครับทำเรื่องinnovation creative innovation ก็คือ how to creative อะครับ เพราะว่าอย่างงานโฆษณาเนี่ยก็คือ creative ก็ว่ากันมาว่ามัน creative ยังไง แต่ทีนี้ในงานทีวีอะครับ เรามีคำถามตลอดเวลาว่ามันมีแต่คอนเซปต์ ก่อนไปเรียนนะครับ มันมีแต่คอนเซปต์ว่า ก็คิดแบบนั้นสิคิดต่างคิดว่าไง แต่พอเราไปเราอยากหาคำตอบว่า มันสร้างกันได้ไหมอะ how to ได้ไหม แล้วผมก็ถอดฟังก์ชันจาก Workpoint จนจบปริญญาโทก็เดี๋ยวจะเล่าต่อไปว่า Creative มันสร้างได้ครับ มันสร้างได้ แล้วก็จากคนไม่รู้เลย มันหยิบจับมารวมกันหรือมาแยกกันบางอย่าง มันก็เกิดเป็นคอนเทนต์ได้ง่าย ๆ แล้วนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแชร์กัน ก็ อันนี้ถอดออกมาว่าแล้วคอนเทนต์ประสบความสำเร็จอะไร เพื่อเราจะได้รู้เป้าว่าจะไปถึงได้ยังไงนะครับ ผมว่าอันแรกน่าจะเป็นเรื่องของ Creative นะครับ คือความคิดสร้างสรรค์อันนี้มาก่อนเหมือนที่เราหลาย ๆ คนพูดแหละนะครับ อันที่สองเราเรียกว่าเนื้อหามันต้องมีคุณค่า มันต้องมีคุณภาพ อันนี้ Quality ต้องมาตามความคิดสร้างสรรค์นะครับ ผมว่าสองอย่างนี้คู่กัน อีกอันหนึ่งก็คืออันสองอันนี้สอดคล้องกับโฆษณาเมื่อสักครู่นี้เลย ก็คือ powerful title ชื่อที่ตั้งมันต้องมีพลังด้วย ชื่อครับ ชื่อสำคัญ ชื่อในคลิป ชื่อในไวรัล ยกตัวอย่างชื่อรายการมันทำให้เป็นที่จดจำได้ แฟนพันธุ์แท้ ชิงร้อยชิงล้าน คุณพระช่วย ชิงช้าสวรรค์ เวทีทอง หัวท้ายตายก่อน I Can See Your Voice นักร้องซ่อนแอบI Can See Your Voice นี่คือเป็นรายการที่ซื้อลิขสิทธิ์จากเกาหลีนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ การเข้าถึงกลุ่ม แฟนดอมของมันนะครับ ก็คือเข้าถึงกลุ่มแฟนคลับ สำคัญมากอันนี้ถ้าคอนเทนต์ไหนไม่มีแฟนคลับ ก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ดูแล้วจบไปแค่ชั่วโมงนั้น แต่ถ้ามีแฟนคลับ แฟนคลับจะแชร์ไลค์ตอบ engagement จะเข้ามานั่นโน่นนี่อันนี้สำคัญในยุคนี้นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความถี่ frequency คอนเทนต์ดีมาก มีตอนเดียวเป็นไงครับ ว่าจบแล้ว ผมเลยมองว่า ไอ้ตรงความถี่เนี่ยครับ มันเลยตอบโจทย์ยุคนี้ก็คือเรื่องของซีรีส์ ซีรีส์อย่างของเกาหลีเนี่ยแล้วสุดท้ายอันเนี้ย เราเป็นอย่างน้อยยังไงเราก็ คง หนีไม่พ้นคำว่าธุรกิจสื่อมวลชน เราเป็นธุรกิจสื่อสารมวลชนครับก็ต้องเป็นคอนเทนต์ที่ประสบผลกำไรทีนี้คอนเทนต์ ทีวีอ่ะมันดีไซน์ยังไงผมทำเป็นหัวข้อ Content Creative Process ของมันมาอันนี้ผมถอดจากชีวิตจริงนะครับแล้วก็ ทำวิจัยแล้วก็ออกเป็นตารางนี้มาตารางนี้ครับมันบอกว่าอันนี้ how to เลยนะฮะ how to ก็คือ ปัจจัยภายในกับปัจจัยภายนอกอันนี้คือนักคิดเวลาเราคิดงานนะครับมันจะมี2อันที่มายุ่งกับชีวิตเรา เราตั้งตนเองว่าเป็นโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์มี2อันในหัวหนึ่งคือปัจจัยภายในปัจจัยภายในคืออะไร ขี้เกียจ เหนื่อยเบื่อโง่ อะไรอีกฮะเยอะแยะไปหมดที่เราจะเป็นปัจจัย factor ของเราในภายในที่เป็นเรื่องของส่วนตัวเราอะครับกับ2คือปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกคือเขาทำอะไรกันอยู่คนดูดูอะไรลูกค้ามีไหมคู่แข่งอยู่ตรงไหนนะครับก็เป็น2อันที่เป็นปัจจัยตรงนี้นะครับอัน2ก็คือ ทั้งสองเนี่ยเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิด producer made ก็คือเรียกตัวเองว่าเราเป็นโปรดิวเซอร์ก็คือผู้ผลิตนั่นเองเราเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์เป็นครีเอทีฟเป็นโปรดิวเซอร์นะครับ ไปเราจะ made ก็คือมันจะนำไปสู่ creative process 3 ขั้นตอน อันนี้ผมถอดมา ก่อและสังเคราะห์ความคิด อันนี้ช่วงแรกในการก่อและสังเคราะห์ความคิดอ่ะ มันเป็นช่วงแบบเพลินๆเดินมาเจอกันนะครับ เราอย่าจริงจังอย่าซีเรียสกับมันมากเดี๋ยวผมค่อยไปลง detail ข้อ2ตรวจสอบและปรับปรุงความคิดตรงนี้ค่อยไปจริงจังกับมันเข้าโต๊ะเข้าที่ประชุม แต่ไอ้ช่วงแรกอะครับ จงโน้ตสมมุติว่าเราพูดเรื่องของ จังหวัดปทุมธานี list ออกมาก่อนเกี่ยวข้องกับปทุมธานีมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน list ออกมาก่อนที่เกี่ยวข้องแล้วค่อยมาทำข้อ2กันค่อยมาตรวจสอบปรับปรุงและข้อ3ค่อยนำไปที่ อะไรเลือกมา เฉพาะที่มันเอาไปทำได้จริงพอเราได้ ผลิตได้จริงแล้วเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะนำไปสู่ production เป็น product ครับเป็นผลิตภัณฑ์เป็น news content เป็น drama เป็น sport เป็น entertainment content อะไรว่ากันไปมันก็ได้คอนเทนต์แล้ว ถ้าเมื่อก่อนนะครับ ก่อนยุคสตรีมมิ่งเนี่ยก่อนยุคดิจิตอลเนี่ยมันก็มีแค่นี้ เรานั่งดูทีวีกันเขาทรายชกมวยก็จบเขาทรายชกมวยแล้วก็กลับบ้านนอนปิดไฟนอนว่ากันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอยุคนี้มันมีอันนี้ครับ ช่องนี้มันคือแพลตฟอร์มครับ มันเกิดแพลตฟอร์มขึ้นเหมือนที่เมื่อสักครู่นี้เราได้ฟังไปแพลตฟอร์มต่างๆมากมายเลยมันสตรีมมิ่งมานี่ครับคอนเทนต์ที่เราออกอากาศทีวีแล้วเนี่ยมันไม่จบทีวีแล้วครับ โมเดลที่ผมทำวิจัยมามันคือมันออกมาตรงนี้แล้ว มันมีทั้ง Facebook YouTube ต่างๆนานาและนอกจากนั้นมันไม่ได้มีเท่านี้ครับ มันเข้าถึงคนดูไปอีกหลากหลายเลยมันมีทั้งเรื่องของ แพลตฟอร์มออนไลน์ มันมีทั้งเรื่องของ อีเวนต์มันสามารถต่อยอดไปเป็นอีเวนต์มันสามารถไปที่เรื่องของ merchandise สินค้าของที่ระลึกที่ต่อยอดจากทีวี นอกจากออนไลน์นะครับมันไปได้อีกมันไปเป็นของที่ระลึกได้ ตลก6ฉากมีครูเพ็ญศรี ครูเพ็ญศรีต่อยอดไปเป็นครูเพ็ญศรีทำซีรีส์ครูเพ็ญศรีได้ และครูเพ็ญศรีไปเป็นอะไรครับลูกอม ลูกอมครูเพ็ญศรีมันต่อยอดไปได้อีกมัน ยุคนี้ไม่รู้จักจบจากสิ้นครับคอนเสิร์ต คุณพระช่วยเป็นรายการทีวี รายการทีวีเสร็จ ก็คนดูอยากเจอกับ ศิลปินก็จัดคอนเสิร์ตคุณพระช่วยสำแดงสดที่โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศจัดติดต่อมา10 ปีแล้วครับ อย่างรายการเพลงเอกที่ผมดูแลเพลงเอก จบจากรายการเพลงเอกหรือกำลังมีอยู่ก็ต่อยอดไปเป็นตอนนี้เพลงเอกไปทำเพลงเอกสุนทราภรณ์กว่าจะได้แต่ละคอนเทนต์มามันยากครับเราก็ต้องพัฒนาต่อยอดไปเป็นเรื่องของไปตามแพลตฟอร์มที่มันเกิดขึ้น แพลตฟอร์มมันเกิดขึ้นมันก็นำไปสู่เรื่องราวของ อันนี้ครับ มันคือการ กลับไปหาแฟนละเพราะคนดูดูแล้วรู้สึก ประทับใจชื่นชอบ อยากเป็นเจ้าของคอนเทนต์ เวลาไปคอนเสิร์ต ชอบเอาโปสเตอร์กลับบ้าน อยากถ่ายรูปเป็นที่ระลึกอยากซื้อของกลับบ้านอยากได้ตัวตุ๊กตาตุ๊กตุนอยากโหลดเพลงอยากมนุษย์มันอยากทุกอย่าง ก็ เอาเป็นเจ้าของการมาเป็นเจ้าของเกิดอะไรขึ้นครับใช้จ่ายครับเสียเงินเราจะได้เงินเพิ่มเติมตรงนี้จากแฟนที่เกี่ยวข้องวิชาการเขาเรียก transmedia storytelling คือการ เล่าเรื่องข้ามเราเล่าเรื่องเส้นเดียวจบไปแล้วเราเล่าเรื่องข้ามไปในอีกสื่อหลากหลายอีกเพื่อให้มัน engagement กลับเข้ามาหาเราอีกทีหนึ่งครับผมใช้คำว่า transmedia storytelling คือการเล่าเรื่องข้ามสื่อมันเป็นหนึ่งในการทำคอนเทนต์ในยุคนี้ นะครับ ทีนี้คอนเทนต์มาจากไหน อันแรกคือปัจจัยภายในครับคอนเทนต์มันมาจากตัวเราครับ อะไรที่เรารู้ดีอยู่แล้ว เชี่ยวชาญเป็นแฟนพันธุ์แท้แม่นยำและใกล้ตัว อันนี้คือคอนเทนต์แรก ถ้าไม่รู้จะคิดไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรนะครับอันแรกคือใกล้ตัวอันสองไปคือคอนเทนต์มาจากเรื่องที่เราอยากรู้เป็นความต้องการส่วนตัวเป็นแรงจูงใจฉันอยากรู้เรื่องอะไรทำเรื่องนั้นเพราะมันจะเป็นแรงจูงใจครับอันสามคือ เรื่องที่คนอยากรู้อันนี้คนอยากรู้นะครับเกิดจากปัญหาอยู่ในกระแสข่าวหรืออะไรก็ตามที่เราเป็นผู้หาคำตอบอันนี้ ไม่ใช่เราอยากรู้แล้วแต่เป็นชาวบ้านเขาอยากรู้เขาอยากรู้เรื่องอะไรกัน ลองปักหมุดเรื่องที่เขาอยากรู้นะครับและสุดท้ายก็คือ เรื่องที่ต้องทำ มันต้องทำเขาสั่งมา ทั้ง4เรื่องก็คือต้องทำให้ดีที่สุดจินตนาการสำคัญ สำคัญเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของทำให้ทุกอย่างมัน มันต่อยอดออกไป เขาบอกว่ายกตัวอย่างจินตนาการง่ายๆคือการไปนั่งมองเมฆ แล้วก็ดูว่ามันเป็นรูปอะไรอันนี้คือตัวอย่างในหนังสือที่เขาว่ามาแต่จินตนาการในงานทีวีมันคือการสมมุติและนึกถึงว่าคนนั้นคนนี้จะเป็นอย่างไรเพราะว่าในสตูดิโอครับมันก็จะโล่งๆเลยห้องเปล่าๆ อย่างเราเรียน production มาก็ห้องเปล่าๆเลยแล้วเราอยากเป็นแฟนพันธุ์แท้แล้วก็เซตฉากแฟนพันธุ์แท้ อยากให้ไฟเป็นชิงช้าสวรรค์เราก็จัดใหม่มันจะเป็นห้องเปล่าๆนั้นจินตนาการสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าเราต้องฝึกความ เอกเขนกครับ ตรรกะก็คือ2บวก2จะเป็น4อันนี้คิดแบบตรรกะให้นักวิทยาศาสตร์เขาคิดไปแต่ครีเอทีฟเราต้องคิดแบบเอกเขนก เพราะความจริง ไม่ได้มีเพียงหนึ่ง2บวก2ต้องเป็น4อันนี้คือความจริงที่เป็นตรรกะนะครับ3บวก3เป็น6แต่ถ้าคิดแบบเอกเขนกครับคือคิดแบบอะไรก็ได้2บวก2เป็นอะไรครับ2บวก2เป็นกระต่าย ดังนั้นถ้าเราตอบแบบเอกเขนกครับ2บวก2จะเป็นอะไรได้อีกครับคุณพี่ เราลองมาเป็นครีเอทีฟกันดูครับ2บวก2เป็นโต๊ะยังไงครับ เป็นขาโต๊ะปรบมือเห็นไหมครับความจริงเริ่มมีไม่ใช่หนึ่งแล้วเนี่ยครับความคิดของครีเอทีฟ คอนเทนต์บางคอนเทนต์ก็คือเอาของที่มีอยู่แล้ว มารวมกันมันจะเกิดเป็นของใหม่นะครับ มันมีผมเชื่อว่าสำหรับคนทำทีวีนะครับไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ ภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ มันมีแต่หยิบจับหยิบยืมลดทอน เลือกเฉพาะที่ดีไม่ดีได้ไม่ได้เอามาใช้นะครับอีกอันนึงมันคือการนำที่มีแล้วมารวมกันยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนผมทำรายการ ล้วงลับนี่คือล้วงลับตับแตกนะครับ มันมาจากการเอา เรื่องราวของการพิพากษาครับ การถามแบบเชิงเหตุและผลนะจริงหรือไม่ที่คุณเบิกความคนนั้นคนนี้มีตำรวจมาสืบ เราเอามวล mood and tone มาจากอันนี้ การตัดสินคดีความ ผสมกับ ข่าวดารามันก็จะเกิดสิ่งใหม่และ สิ่งใหม่เป็น format ด้วยนะครับแต่ไม่ได้คิดใหม่เป็นการนำเอาของบางอย่างมารวมกันเท่านั้นอย่างที่ผมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ก็คือว่า เอาตลกคาเฟ่ ตลกคาเฟ่ก็คือมุกตลกโบ๊ะบะบนคาเฟ่ ผสมกับเพลงพื้นบ้าน เออเงเงจะเออเงย กลายเป็น นายโยง คือน้าแกร้องเพลงพื้นบ้านได้น้าก็เล่นตลกได้แต่เราไปสร้างความมั่นใจให้แกว่าน้าร้องเพลงพื้นบ้านแต่มันตลกได้ เวลาคุณ ทำคอนเทนต์นะครับ เวลาออกอากาศอะนอกจากสตรีมมิ่งแล้วสตรีมมิ่งก็คือสมมติช่อง Workpoint ถ่าย ออกอากาศร้องข้ามกำแพง สตรีมมิ่งคือเอาร้องข้ามกำแพงไปอยู่ในออนไลน์ก็คือดูพร้อมกันที่ยอดวิวสูงๆแล้วก็เมาส์ได้เลย แต่ไม่จบตรงนั้นครับการรวมกันก็คือ คุณต้องขยันอีกนิดหนึ่ง ตัดคลิปย่อยคลิปย่อแล้วรวมกันรวมมุกฮารวมมุกแป๊กรวมมัมลื่นรวมนงรวมอะไรกันเข้ามา ตรงนี้ครับคนดูอ่ะเขาเรียกว่าตอบโจทย์คนดูก็คือ ดูได้ตลอดเวลาและแถมตลกด้วยสนุกด้วย อีกอันหนึ่งคือทำคอนเทนต์ก็คือย่อ จากเรื่องใหญ่ๆ ย่อให้มันเล็กกระชับสั้นฉับไวเพราะคนทุกวันนี้เนี่ย อะไรยาวๆไม่ได้แล้วต้องกระชับรู้เรื่องเลยทันทีบางอัน บางคลิป ทำมาแล้ว เราอยากรู้กลายเป็นว่าต้องไปต่ออีกคลิปหนึ่งแล้วเราจะไปหาเจอไหม นะครับบางอย่างมันย่อลงมาเพื่อให้เรา รู้ได้เร็วขึ้นอย่างคุณพระช่วยเนี่ยครับยกตัวอย่างรายการคุณพระช่วยก็คือ ย่อเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็กเรื่องยาวให้แล้วให้สรุปให้ก็คือยกตัวอย่างเช่นโขน ถ้าดูกันจริงๆโขนเต็มๆก็คือ2ชั่วโมง3ชั่วโมงแต่ว่า เราย่อให้มันเหลือแค่5นาที โดยที่วิธีการย่อเราต้อง เก็บไว้ในส่วนของไฮไลท์ ดนตรีเพลงต้องตัดต่อทำใหม่ก็ครีเอทีฟก็ต้องกลับไปว่ามีความรู้ในการย่อด้วยอันนี้คิดต่าง คิดไม่เหมือนรายการปัญญาปันสุขคือรายการที่ทำไงดีที่ เกิดขึ้นตอนโควิด ถ้ามอบเงินล้านโหมันก็ล้านหนึ่งเขาก็มอบกันแล้วอะ10 ล้าน หรือมอบเงินเท่าไหร่ดีถึงจะพึงพอใจ ปัญญาปันสุขคิดต่างครับ ไม่มอบเงินล้าน มอบที่นอน ก็วันนี้คุณอยากได้ที่นอน บ้านนี้มาเล่นเกมกันแล้วบอกว่าที่บ้านอยากได้ที่นอนก็ได้เล่นเกมได้ที่นอนบ้านนี้เล่นเกมมาแล้วได้หลังคาใหม่ทีมงานไปสร้างหลังคาให้ใหม่เลยสร้างความสุขจากสิ่งที่มีความสุขที่ไม่ใช่เรื่องเงินก็ต่างเงินรางวัลก็ไม่ต้องจำเป็นก็ให้ของนะครับสุดท้ายสรุปก็คือ งานทรานส์มีเดียเนี่ยมันคือการคิด ในการตอบโจทย์ธุรกิจของดิจิทัลก็คือคิดทีวีหาผู้ชมแล้วต้องคิดอีกทีหนึ่งเพื่อไปตอบในช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับเพื่อให้ เข้าถึงผู้ชมได้มากขึ้นอีกแล้ววนกลับมาหา เราอีกหนึ่งทีโดยใช้ดิจิทัลเป็น ตัวการให้นำพามาหาเราถ้าสรุปอีกอันหนึ่งก็คือเป็นชาร์ตง่ายๆก็จะเป็นอันนี้ครับถ้าในคอนเทนต์ในยุคดิจิทัลครับก็คือยกตัวอย่าง The Mask Singer ก็คือเมื่อรายการ on air แล้วนะครับสมมติรายการอยู่ตรงนี้รายการแอร์แล้วปุ๊บเนี่ยก็จะกลับเข้ามาสู่เราทำอะไรในแพลตฟอร์มที่มันเกิดขึ้นแล้วแพลตฟอร์มปุ๊บมันจะต่อขยายไปเป็น merchandise สินค้าผลิตภัณฑ์ ขายได้นะครับมีร้านที่ Fine Now Outlet ด้วยนะครับแล้วมีคอนเสิร์ต และสุดท้ายก็คือ fan-made ครับก็คือเขาเล่าเรื่องต่อขยายแฟนคลับเอาไปทำ fiction นวนิยายเต็มไปหมดเลยมหาศาลแล้วทั้งหมดก็คือวนกลับมาหาผู้ผลิตอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จบด้วย ตัวที่ผมทำก็คือคุณพระช่วยนะครับตัวรายการก็ว่าไปผมก็ทำคอนเทนต์ออนไลน์นะครับของคุณพระช่วยต่างๆก็พัฒนาต่อยอดไปจนถึง คอนเสิร์ตแล้วก็มีของที่ระลึกมาแจกในวันนี้นะครับผมก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมของคอนเทนต์ดิจิทัลของครีเอทีฟในยุคนี้ครับผมขอบคุณครับ